ทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมกำลังกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน นายเลยทีเดียวครับเพื่อดูแลความเรียบร้อยกำชับการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองด้วยแล้วก็ดูเรื่องการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งมีไหมอย่างไร
ครับ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันความพร้อมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือที่เรารู้จักกันในนามของสกนั่นแหละ
ครับ
นายกเมืองพัทยาด้วยสมาชิกสภาเมืองพัทยาด้วย
อือฮึ
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่สามนู่นที่จังหวัดราชบุรีแทนตำแหน่งที่ว่างลงกันนะครับ
ครับ
ในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมนี้ครับโดยมีการเตรียมกำลังตำรวจในพื้นที่กรุงเทพเอง หนึ่งหมื่นแปดพัน นายเลยจัดกันไปส่วนพื้นที่พัทยาและก็ราชบุรีอีก
อือฮึ
หนึ่งพัน นายเพื่อดูแลหน่วยเลือกตั้งรวม เจ็ดพันสองร้อยสาม หน่วยครับซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์จำนวนมากเลยทีเดียวจึงจะเน้นการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งด้วยทั้งเรื่องของซื้อสิทธิ์ขายเสียงการฉีกบัตรเลือกตั้งการพนันกันขันต่อกันว่าเบอร์นู้นจะมาเบอร์นี้จะนำอันนี้ก็ไม่ได้และก็การจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็ห้าม
ครับ
รวมทั้งกำชับเรื่องการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองด้วยโดยในขณะนี้เนี่ยยังไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งมีเพียงป้ายหาเสียงที่ได้รับความเสียหายเท่านั้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยสิบเจ็ดรายและพัทยาสองรายที่ป้ายหาเสียงเสียหายและก็ยังไม่มีการร้องเรียน
ครับ
ในเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีใดๆทั้งสิ้นซึ่งช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนี่นะฮะก่อนก่อนการเลือกตั้งจะมีการติดตามด้านการข่าวอย่างใกล้ชิดต่อไปแล้วก็มีการจัดชุดเฉพาะกิจออกตรวจตราป้องกันไม่ให้มีการกระทำความผิดช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งด้วยครับพี่น้องประชาชนครับหากมีเหตุเกิดในบริเวณหน่วยเลือกตั้งหรือใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีชุดเคลื่อนที่เร็วเลยไปเลยทันทีเตรียมพร้อมเข้าระงับเหตุได้ทันทีทันท่วงทีรวมถึงการรักษาความปลอดภัยในการขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสะดวกโยธินนั่นเองครับ
ครับ